คุณคิดว่าอะไรคือข้อแตกต่างระหว่างเหล่ามหาเศรษฐีกับคนถังแตก ข้อแตกต่างระหว่างคนสองประเภทนี้ นั่นคือ mindset ทางการเงินที่แตกต่างกัน วันนี้ถ้าคนถังแตกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ต่อให้เขาถูกกี่รอบ เขาก็ยังถังแตกอยู่ดี เพราะคนประเภทนี้ไม่มีความสามารถพอที่จะหาเงิน และเขาไม่รู้จักวิธีการจัดการบริหารด้านการเงิน คุณเคยเห็นข่าวคนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งและกลับมาถังแตกภายในไม่กี่ปีไหมครับ นั่นเป็นเพราะเขามี mindset ทางการเงินที่ผิด และเขาจะมีความคิดที่ว่าฉันอยากได้อะไร ฉันจะซื้อ โดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งของนั้นมันจำเป็นกับตัวเราหรือเปล่า เพราะถ้าวันนี้คุณซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือซื้อของที่ไม่สร้างรายได้ให้กับคุณ สักวันหนึ่งคุณก็ต้องขายมัน คุณเคยเห็นคนที่เก็บเงินไว้ในธนาคารหรือเปล่าครับ เพื่อที่จะกินดอกเบี้ย การเก็บออมเงินนั้นเป็นเรื่องดีครับ เป็นการสร้างวินัยทางการเงินที่ดีอย่างหนึ่ง แต่เหล่าเศรษฐีเขาจะไม่ทำกัน เพราะการที่เราเก็บเงินเพื่อกินดอกเบี้ย เราไม่สามารถสู้อัตราการเติบโตของเงินเฟ้อได้ การที่เรามี mindset ทางการเงินแบบนี้ อาจจะทำให้เราถังแตกได้ ถ้าวันนี้เราจะพูดถึงลักษณะทางกายภาพของเงิน เงินเป็นเพียงแค่เศษกระดาษ ต่อให้วันนี้คุณมีเงินเก็บเป็นล้าน พอคุณตาย คุณก็ไม่สามารถเอาเงินไปได้ด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนเศษกระดาษในมือให้กลายเป็นผลลัพธ์ และใช้ให้หมดก่อนตาย คงเป็นการตายที่มีความสุขใช่ไหมครับ เงินสามารถสร้างความอุ่นใจ สร้างความสบายให้เราได้ แต่อาจจะไม่สามารถสร้างความสุขให้เราได้ทั้งหมด การอยู่ใช้เงินสร้างผลลัพธ์จนวันตาย ย่อมได้รับผลตอบแทนมากกว่าการหอบเงินไปสุสาน และอาจจะมีคำถามจากหลายๆคนว่า แล้วเราควรจะใช้เงินอย่างไร คำตอบสั้นๆเลย การลงทุน การลงทุนเป็นวิธีการสร้างเงิน และเป็นวิธีคิดของเหล่ามหาเศรษฐีทั่วโลกที่ใช้กัน เพราะการลงทุนเป็นวิธีสร้างเงินที่ดีที่สุด ถ้าวันนี้คุณมีคำถามกับตัวเองว่า หุ้นฉันก็ไม่เก่ง อสังหาฉันก็ไม่ได้ แล้วเราควรจะลงทุนกับอะไรดี ถ้าวันนี้คุณคิดไม่ออกว่าคุณจะเริ่มกับอะไร ให้เริ่มที่ตัวเองก่อน การลงทุนกับตัวเองเป็นการสร้างมูลค่าทรัพย์สินที่ดีที่สุด เพราะถ้าวันนี้คุณสามารถมีความรู้ที่อัปเกรดทักษะ อัปเกรดรายได้ของคุณ คุณจะมีวิธีคิดสร้างเงินและต่อยอดได้อย่างมหาศาล ถึงแม้วันนี้คุณจะล้มเหลวหรือหมดตัวแค่ไหน คุณก็จะมีวิธีคิดที่สร้างเงินกลับมาได้ ถ้าวันนี้ผมเปรียบเทียบให้คุณเห็นภาพง่ายๆ ระหว่างบิลเกตกับคนถังแตก ถ้าวันนี้เขาล้มเหลวพร้อมกัน หรือเขาหมดตัวพร้อมๆกัน คุณคิดว่าใครจะกลับมาฟื้นได้เร็วกว่ากันครับ คุณก็คงมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว นั่นก็คือบิลเกต เพราะวิธีคิดเขาแตกต่างกันอย่างมาก และการใช้เงินก็แตกต่างกัน เหล่าเศรษฐีใช้เงินเพื่อมีเงินเพิ่ม คนถังแตกใช้เงินเพื่ออวดรวย เหล่าเศรษฐีใช้เงินสร้างความไว้ใจ ใช้เงินสร้าง connection คนถังแตกใช้เงินเพื่อสร้างความสุขชั่วคราว คุณเห็นหรือเปล่าครับ การใช้เงินของเหล่ามหาเศรษฐีกับคนถังแตกนั้นแตกต่างกันมาก วันนี้คุณเลือกได้ครับว่าคุณอยากเป็นคนถังแตก หรืออยากเป็นมหาเศรษฐี นั่นก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะมีวิธีคิดแบบไหน คิดแบบคนถังแตก คุณก็จะเป็นคนถังแตก คิดแบบมหาเศรษฐี คุณก็จะเป็นมหาเศรษฐี คุณเลือกได้นะครับ อย่าลืมนำวิธีการที่ผมบอกไปใช้กันด้วยนะครับ ใครอยากเป็นมหาเศรษฐี พิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และผมขอฝากกดติดตาม กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจผมด้วย องศาทางความคิด สวัสดีครับ